ผู้จัดการส่วนตัวมายด์ณภศศิ ตอบแล้วหลังถูกโยง ปมสงกรานต์เดินควงดาราสาวมอ เรียกว่าเป็นประเด็นท็อปบนโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้เลยค่ะสำหรับกระแสข่าวลือว่าหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ควงดาราสาวมอ ที่ร้านน้ำเต้าหู้ย่านช่องนนทรีแต่ไม่ใช่แมทภีรนีย์ทำเอาชาวเน็ตทำงานหนักอีกแล้วจ้ะว่าเป็นใครกันนะ ซึ่งต่อมาก็มีคนออกมาใบ้เพิ่มว่า น้ำแดงคืออุทัยทิพย์งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่นักแสดงสาวสวย มายด์ณภศศิ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อมายด์อุทัยทิพย์ โดยถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าสาวมายเพิ่งไปเช็คอินเขาใหญ่มาเมื่อต้นเดือนเมษายนนี้เอง ในขณะที่ทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหนุ่มสงกรานต์ขณะไปตีกอล์ฟในงานหนึ่ง ซึ่งมีนักแสดงสาวร่วมเฟรมคือมายด์ณภศศิและแมทธิว และสุดทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของมายได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อว่า มองเป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง ด้วยเราเองก็ไม่ค่อยได้ก้าวก่ายใน part ส่วนตัวอะไรของน้องสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตคุยกับน้องก่อนค่ะ